Otherworld Forest ด่านสุดท้ายของอุทยานปีศาจว้าวมาถึงนี่ผมก็อยู่ในโลกที่ไร้สีสันอู้ไม่จริงนะมนุษย์ดูที่ตัวเราสิสีม่วงเชียว เออใช่แล้วมนุษย์ตัวฉันก็สีฟ้าเอาล่ะทุกคนถึงเวลาแสดงฝีมือของไอ้ตัวถือป้ายแล้วซึ่งไอ้ตัวถือป้ายเนี่ยผมยังไม่ได้ up level มาเลยเว้ยคือทรงมันแบบไม่โดนใจเท่าไหร่อ่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้แบบไม่ค่อยจะมี เอ็กซ์ พี ด้วยอยากจะเก็บ เอ็กซ์ พี ไว้อัพตัวอื่นตัวที่ผมคิดว่าผมอยากจะอัพจะเป็นเจ เจดาร์กเจดาร์กในตมะแล้วก็ลิลินกอเลยกอเลยฉันจะไม่ยอมให้แกได้ เอ็กซ์ พี จากพวกข้าหรอกจะปกป้องเผ่าพันธุ์ปีศาจไอ้เจ้าซาโตโร่แกห้ามอีโวอะไรนะครับทำไมผมจะอีโวไม่ได้สิทธิ์ในการอีโวมันก็เป็นของผมร่างกายมันก็ของผม เอ็กซ์ พี มันก็ของผมซาโตรุแต่ว่านายไม่มี เอ็กซ์ พี จะฝันน่ะก็ได้แต่ว่าต้องดูความเป็นจริงด้วยแล้วบ้านเขาแตกเรียบร้อยได้ เอ็กซ์ พี มา แปดพัน วิคิชเอ็กซ์ด่านใหม่ด่านนี้เป็นด่านปีศาจชัดเจนนะสังเกตจากที่ป้อมเอาแหละไม่ต้องปราณีกันปล่อยตัวแท่งไปรัวๆและนั่นมันไอ้ขวานปีศาจชั่วช้าอำมหิตจิตใจโสโครกต่ำถอยสะทุนไม่มีสกุลลุนช่อง เออนุชคือว่าเราเพิ่งเจอกันเองนะนุชนุชอย่าเพิ่งด่าพี่ขนาดนั้นสิฉันด่าไว้ก่อนนะเพราะว่าแกนะมันชั่วแกมันเป็นหัวหน้าของไอ้องค์กรวายร้ายองค์กรปีศาจถ้านุชต้องการพี่ตายให้ก็ได้ก็เลยก็เลยหัวหน้าครับผมว่าพวกเรากลับบ้านกันดีกว่าอ่าเฮือผมไปก่อนนะหัวหน้าเออเจ้ากอริลลาโอ้ยโดนผลักกระเด็นเลยแต่ว่าไม่เป็นไรตัวฉันนะมีโล่ปีศาจโล่ปีศาจของฉันน่ะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหนือใต้ราปัตตภีนี่นี้ไม่มีใครสามารถทะลุได้
เออไม่จริงอะกูทะลุได้
เออจะว่าไปนี่ผมยังไม่ได้อัปเกรดไอ้ตัวถือป้ายเลยนะไม่อยากอัปเกรดอะไม่น่าจะแบบเท่เออมนุษย์ข้าว่าเราควรจะเน้นที่คุณภาพมากกว่าหน้าตานะมนุษย์อ่ะช่างมันเถอะยังไงก็ชนะแล้วถล่มบ้านมันให้ยับเลยเย่ victory ได้มาหมื่นหก The Devil War บอกเลยว่าด่านนี้ค่อนข้างที่จะตึงนะเพราะว่ามันเจอกับหมาเหล็กนะดังนั้นผมก็เลยออกไปเอาแมวขี้มาแล้วแต่ว่าใส่มาแค่ตัวเดียวโอเคมาแล้วไอหัวหน้าองค์กรชั่วร้ายองค์กรปีศาจไอขวานข้าง เออนุชมึงเปลี่ยนชื่อกูตลอดเลยแต่ว่าแล้วยังไงล่ะผมมีสมณซาโตรุผู้ทำสัญญากับปีศาจเพื่อกวาดล้างปีศาจเออไอปีศาจทรยศเผ่าพันธุ์เอาแหละลิลินมาเลยเจ๊ตัวตึงตึงที่สุดในตี้นี้ไม่ได้หมายถึง damage
ไอ้มนุษย์หมายถึงอะไรอ่ะ
ไม่บอกว่ามันเป็นความลับของมนุษยชาติเกวนเกวนอยากรู้ไม่บอกนะเจ้าเพนกวิน เอาแหละไอ้ขวานข้างแกจะต้องตายตายด้วยอะไรล่ะ ตายแล้วนีโอก็ไม่ตาย เออทรงแบบนี้ดูแล้วคงจะแตกแตกแน่นอน โอเค ได้ซาโตรุมาแล้วโอ้ยหมาเหล็กมา คือหมาเหล็กมาตลอดไง แล้วผมใส่แคตตาซอรัสมาตัวเดียวอะ ไม่ไหววะ มันไม่ได้ติดขี้บ่อยอะมันเลยเคลียร์ตัวเหล็กช้าแต่ว่าแล้วยังไงล่ะด้วยบารานุภาพแห่งเงิน โอเคพอกดคืนชีพแล้วเนี่ยผมก็จะได้ level max คือแปดมาดูกันว่าไอ้ขวานข้างกับเงินผมเนี่ยอะไรจะหมดก่อนกันมันได้ buff เพิ่ม damage เหรออาจจะเป็น skill อะไรของมันสักอย่างหนึ่งอาจจะเหมือนกับ skill แมวอะ ที่แบบพอเลือดแบบต่ำกว่าแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย แล้ว damage มันจะเพิ่มขึ้นเว้ย ซึ่งตอนนี้ไอ้ขวานตอนนี้ damage มันเพิ่มขึ้นอยู่ แตกเลยรอบสองได้อีกครั้งเดียวด้วยตั้งใจเล่นแล้วนะโหดๆแบบพี่ต้องเจอตัวตึงอย่างลิลินแล้วแหละ โอ้โหแม่งเอ้ยโล่ปีศาจมันเถื่อนจริงว่ะ มันได้ buff damage จะตายนะเนี่ย เออเรียบร้อยโอ้โหคาซี่ผลักกระเด็นแล้วตายไปแล้วแล้วก็ชนะ ได้อะไรหรือเปล่า ได้พลังงานสำรองสำหรับตอนนี้ผมมี เอ็กซ์ พี สิบสอง ล้านด้วยเพราะว่าผมเนี่ยมาฟาร์ม เอ็กซ์ พี ในด่านคอลัสเซียมเป็นด่านระดับเก้าดาวแนะนำให้มาฟาร์มเว้ยไม่ยากเกินไปจะใช้มันเพื่ออัปเกรดใครดีนะ dimension ที่สามให้ เอ็กซ์ พี หนึ่งล้านเก้าดาว dimension ที่สองเจอเอเลี่ยนหนักมากงั้นอันนี้ผมว่าก็เจอเอเลี่ยนเหมือนกัน normal special กูตายแน่นอนนั่นไงเอเลี่ยนอะลองดู ลองแพ้ดูให้เสียพลังงานเล่นๆแต่ผมว่าไม่ไหวจริงนะยัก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 ไอ้เจ้ามนุษย์แกเตรียมตัวตายได้โอ้โหโดนดูดเจอเงื่อนไขแบบนี้ทำได้อย่างเดียวเลยทำใจ ไม่รอดอ่ะพอคิวรี่ลองดู หยุดเวลาไม่ได้อีกแม่งเอ้ยตัวแทงไป โดน warp อีก อือหือไม่ไหวบาหมดแล้วไอ้สุดยอดหยุดเวลาได้โอ้โหนึกว่าจะชนะ จบไม่ต่อไม่เอาไม่ฝืนยังไงก็แพ้ ต้องมีตัวเจาะ barrier ด้วยแล้วก็ต้องมีตัวบล็อก warp ซึ่งอยู่ในเงื่อนไข normal special กูถามเจ๊งจะเอาอะไรไปชนะวะอาจจะต้องแบบใช้ตัวเล็กอะแต่ว่าตัวเล็กล่างปลุกพลังก็สิบดาวผมเลยยังไม่ไปเก็บอะเห็นมีคนบอกว่าแมวก้ามตูดมันจะแบบเจาะ barrier ถ้าเกิดว่าเป็นร่างปลุกพลัง Queen Coronation อะลองดูด่านเก้าดาวเหมือนแบบมาเปิด map อะจะได้รู้ว่าด่านนี้เราสู้ได้ไม่ได้จะได้แบบกลับไปโอ้โห จะได้แบบกลับไปเตรียมตัว Honey Trap ถ้าไม่มีเงื่อนไขบอกเลยว่าผมเนี่ยสู้สุดใจ
ให้เจ้ามนุษย์แกเตรียมตัวตายได้ ฉันจะใช้น้ำผึ้งเอเลี่ยน
อ้าวรอกูอ้าวออกไม่ทันด้วย เจอตัวสีขาวโอ้ถ้าแบบนี้สามารถเข้าประชิดได้อะคือชนะเลย โอ้โหแล้วเจอนกนกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพุ่งมาเร็วมาแรงเหลือเกินเอ้าแตกหมด เอ้ยไม่นะ อ้าว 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 แตกบ้านกูแตกสารอดไอ้เจ้ามนุษย์แกโดนหลอกแล้ว
ใช่แล้วเจ้ามนุษย์ป้อมแกต้องพัง
ตัวราชินีมันมาถึงแบบกลาง map บ้านผมก็จุย Gallus of Servant เคลียร์ได้สามรอบ มันจะมีแมวตัวหนึ่งที่แบบมีคนเชียร์ให้อัพบ่อยมาก อ่ะ ลองอัปเกรดกันดู ไหน ๆ ก็มี เอ็กซ์ พี เยอะแล้ว เอาสักเลเวล ยี่สิบแปด ไปเลย ยี่สิบแปด บวก สอง พร้อมปลุกพลังเรียบร้อย Cyborg Cat จะมี talent สวาย Immune Toxic ต้าน freeze Defense buff Attack buff ตัวนี้โจมตีเป็น area ไม่โดนลด damage มันจะเถื่อนเหรอวะตัวเนี้ย แต่ว่ามีคนเชียร์บ่อยมาก ลองดูก็ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน กาเลกาเลเฮ้ยนั่นมันไอ้เจ้าแซมบ้านี่นา ตอนนี้โรงเรียนปิดแล้ว อย่าแอบเข้ามาเล่นในโรงเรียนตอนกลางคืน อะไรนะนางกอริล่า แกเองก็เหมือนกัน เขามาเล่นในโรงเรียนทำไม เออไม่ใช่นะครับ อาจารย์คือว่าผมมาไล่ไอ้แซมบ้ากลับบ้านเฮ้ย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 เดี๋ยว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  หุบปากเดี๋ยวจะตบให้ปากฉีก อย่ามาเถียงอาจารย์แนะแนวอย่างฉันนะ นี่นางเซเบอร์ เป็นเด็กไปเอา <laughs> ลืมใส่เทพเกามา บ้านะนี่ผมประมาทไปเหรอเนี่ยเอามาดูกันว่าพลังของ Cyborg Cat เนี่ย จะไหวหรือเปล่า เก้าร้อย แพงอยู่นะเอาจริง ปล่อยแม่สีนวลกับพี่แมวข้างรักก่อนทำไมเขาคู่กันขนาดนี้อ้าวตายคู่
ไอ้มนุษย์แม่สีนวลเป็นของพี่
เอ้ยแม่สีนวลเร็วๆตาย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 นี่โอ ไม่รอดแล้วกูเอ้ยแม่สีนวลไปกับพี่เถอะนะ พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลน้องเป็นอย่างดี ไม่ได้ครับพี่คือว่าหนูนะมีเจ้าของแล้ว พี่ยางลบมาเป็นแฟนหนู พี่น่ะรักน้องมากกว่าไอ้ผู้ชายพันนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็รักแม่สีนวลอย่ามาแย่งเมียกู
นี่ตามไปกับพี่เถอะนะ ไม่ได้ค่ะคุณพี่ หนูน่ารักเดียวใจเดียว แต่ว่าพี่น่ะรักหนูมากกว่า
เฮ้ยไอ้เจ้าคังรักอย่ามายุ่งกับเมียกู
เออ นี่มันเนื้อเรื่องอะไรกันคะ อาจารย์แนะแนวรับไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าไม่ไหวจริงว่ะ ทำเป็นเล่นแบบบาฮามุดเลย โอเค เดี๋ยวนะ ตั้งใจเล่นก่อน โอ้ใส่บอกกู สงสัยจะมาผิดด่านตบไม่เข้าเลยแล้วนีโอไป เออ อาย โอเค ตั้งใจเล่นละเฮ้ยกาลีกาลีจะตั้งใจเล่นจริงเหรอมนุษย์ ใช่แล้วมนุษย์เนี่ยตั้งใจเล่นเสมอ เออแค่เริ่มต้นมึงก็ไม่ตั้งใจแล้วนุษย์ เอาแหละมนุษย์กลับบ้านไป อย่ามาเล่นที่โรงเรียนตอนยามวิกาล เดี๋ยวคุณยามเขาจะด่า โอเค ปล่อยเทพเกามาเรียบร้อยไม่น่าจะแพ้แล้ว หรือเปล่านะ ใจเย็นไม่ปล่อยต่อ เพราะว่าจะรอปล่อย Cyber Cat ส่วนไซบอกช่างแม่งมัน Cyber Cat มาเรียบร้อยอะ แล้วก็จะพยายามปล่อยตัวไปรับตีนรัวๆ ปล่อยเจมา เจไม่ได้ชนะสีขาวไซเบอร์อาร์เชอร์ไรเดอร์พวกแกสามตัวน่ะก็เป็นแค่เศษวิญญาณที่หลงทางไม่สามารถไปสู่สุคติได้พอเจ๊เจอสีขาวนี่คือแบบไม่ได้เรื่องเลยควรจะเอาเจ๊ออกงงงงงงงแต่ว่าเจ๊เอาเฮ้ยอย่าว่าเจ๊นะฉันน่ะจะปกป้องเจ๊เองอย่าทำอุงกระทืบไออาเชอร์ตัวเดียวก็พออุงไม่เกี่ยวเฮ้ยเจ้าอุงเดี๋ยวเราข้างเดียวกันเฮ้ยจะยิงนีโอซะหน่อยแต่ว่าชนะก่อนเอาเปลี่ยนด่านเฉยกะเลกะเลไอ้เจ้ามนุษย์แกพลาดแล้วฉันไม่ยอมให้แกเล่นมุกผีเปรตที่โรงเรียนหรอกฉันเลยเปลี่ยนด่านตายจริงตายแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ่าจักรพรรดิด้วงสวรรค์มาเรียบร้อย ตัวนี้สามารถ knockback สีขาว และก็มาพร้อมกับแมวผีเปรตผีเปรตนั้น knockback สีขาวเหมือนกันได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ตราบใดที่ กำลังจะบอกเลยว่าตราบใดที่ไซเบอร์แคทไม่ตายต่อให้ไซเบอร์แคทตายไม่เป็นไรแต่ว่าผมนั้นยังมีไซบอกอาจารย์แนะแนว ซึ่งอาจารย์แนะแนวกูโดนฟันดอกเดียวตาย หรือว่าอาจารย์แนะแนวผมเป็นตัวลอยวะมาเลยแบบโดนไซเบอร์ตบดอกเดียวตาย แต่ส่วนใหญ่แมวมันน่าจะเป็นสีขาวนะจัดทีมไปแบบเล่นๆไม่ได้แล้วเอาออกไปเลยไซบอก โอเคมาพร้อมเลยตอนนี้ผมใส่แมวบากามาด้วยแล้วก็ยิงนีโอไปก่อน แมวตัวไหนมาก็ปล่อยไปได้เลยไม่ต้องกักไว้ละปล่อยให้หมดแคนแคนก็ไปไข่แมวก็ไป เพราะว่าต้องการที่จะแบบไปรับตีนตอนนี้จะมีซัมบ้ากับโมฮอคมาช่วยกันรับตีนช่วยกันรับตีนสองตัวสบายใจจังโมฮอคเนี่ยขาดไม่ได้เลย นีโอไป พอถ้าเกิดว่าแถวหน้าผมแตกเนี่ยเซตปราบสีขาวผมก็จุยแน่นอนถ้ารอบนี้ไม่ไหวยอมแพ้ยอมแพ้ละ รอเทพเก่าเฮ้ยเทพดวงก็ได้ดวงผลักกลับไปเออนั่นแหละ knockback เป็นอย่างนั้นแหละดอนดวงครับผมโอ้โหแล้วแล้วพวกเราเดี๋ยวพวกเราแพ้นะรีบกำจัดเทพดวงเร็วอ่ะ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  นึกว่าจะพลิกแล้วเชียวเดี๋ยวผมไปฟาร์มเวลเพิ่มแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม
I've been going all through my phone, yeah. 문자 왔는지 알고 싶어서, yeah. You've been calling, hitting on my line.